สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโปรไบค์รีวิวอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พิเศษเราจะมารีวิวสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราวันนี้ก็คือ ชุดขับเคลื่อน Ultegra ตัวใหม่นะครับ รหัส r8000 ย้ำอีกครั้งรหัส r8000 นะครับ เป็น Ultegra ตัวใหม่ สิบเอ็ด speed นะครับ ตัวนี้ที่เอามา unbox ก็ยังเป็นตัวเคเบิลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ่อ Ultegra ตัวใหม่เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือ shifter shifter เปลี่ยนไปก็คือตัวตัว hood ที่จับเนี่ยครับ เล็กลงทำให้จับได้กระชับขึ้นนะครับ ส่วนระยะดึงก็คือเร็วขึ้นนุ่มขึ้นนะครับ จะให้ feeling ใกล้เคียงกับ Dura-Ace มากๆเลยครับ ตัวต่อมาคือสับจานนะครับ ก็ถูกดีไซน์ใหม่ให้หน้าตาเหมือนกับ Dura-Ace รวมถึงออกแบบระบบการดึงใหม่ทำให้สับจานได้ไวขึ้นนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนให้ความสนใจเลยคือตีนผี Ultegra ตัวใหม่นะครับ ก็ถูกออกแบบมามาใหม่ดีไซน์ใหม่ทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้ไวขึ้นนะครับ ซึ่งตัวตีนผีจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือขาสั้นและขายาวนะครับมาดูที่ตัวขาสั้นก่อน ตัวขาสั้นถูกออกแบบมาให้รองรับเฟืองขนาดตั้งแต่ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบ นะครับ ส่วนนี่ขายาวนะครับ ส่วนตัวขายาวถูกออกแบบมาให้รองรับเฟืองตั้งแต่ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบสี่ นะครับ ช่วยให้ขึ้นเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับ ตัวต่อมาก็เป็นเฟืองนะครับ ซึ่งเฟือง Ultegra เนี่ยก็มีขนาดใหม่เพิ่มเข้ามา สอง ขนาดก็คือ สิบเอ็ด สามสิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สามสิบสี่ นะครับ แล้วแต่เลือกตามการใช้งานของผู้ใช้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นจาน Ultegra ตัวใหม่นะครับ ซึ่งถ้าดูจากภายนอกก็คือหน้าตาจะคล้ายกับ Dura-Ace มากๆ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัว crank arm หรือตัวขาจานเนี่ยมีขนาดหนาขึ้นกว้างขึ้นช่วยทำให้ตัวขาจาน stiff และส่งกำลังได้ดีขึ้นนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นโซ่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้รหัสว่า เอช จี เจ็ดร้อย นะครับ เป็น สิบเอ็ด speed แล้วก็ตัวโซ่มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Siltech เป็นสารที่เคลือบอยู่ข้างในตัวโซ่ทำให้ลื่นขึ้นนะครับ ครับ ตัวต่อมาเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็คือตัวก้ามเบรกนะฮะ ก้ามเบรก Ultegra ตัวใหม่เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ดีไซน์มาหน้าตาเหมือน Dura-Ace ความ aero เท่า Dura-Ace เลย แต่ทีนี้ตัวก้ามเบรกเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ประเภท หลักๆ ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเฟรมแต่ละประเภทนะครับ อันนี้ตัวนี้รหัส r8000 ก็เป็นก้ามเบรกปกตินะครับ ที่เราใช้ปกติคือเป็น น็อตยึดหนึ่งรูนะครับ หน้าหลังนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับเฟรมเสือหมอบทั่วๆไป หรือเฟรมเสือหมอบเก่าๆก็จะใช้ลักษณะนี้ ตัวต่อมาที่อ่ะที่เราจะมาพูดถึงก็คือตัวนี้ครับ อาร์ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นเบรก Direct Mount อันนี้เป็นเบรก Direct Mount นะครับ ลักษณะของเบรก Direct Mount ก็คืออย่างนี้ ด้านหลังจะยึดด้วยน็อตสองรูตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนอันนี้คือเบรกหน้านะครับ ส่วนเบรกหลังจะเป็นลักษณะอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ เบรกหลังของ Direct Mount ตัว อาร์ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ย คือเป็นเบรกใต้กะโหลกนะครับ อันนี้คือ Direct Mount แบบหน้าอยู่บนหลังอยู่ใต้กะโหลกนะครับ ตัวสุดท้ายถูกเรียกว่าเบรก Direct Mount เหมือนกัน ทยอยทยอยเริ่มใช้กันในรถจักรยานเสือหมอบรุ่นใหม่ๆนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า อาร์ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ อาร์ เอส นะครับ ต่างยังไงกับ Direct Mount ตัวนั้น ต่างกันก็คือตัวนี้จะเป็นน็อตยึดสองรูนะครับ ซึ่งจะเป็นทั้งหน้าและหลัง ก็คือเป็นเบรก Direct Mount ที่ตัวเบรกอยู่ข้างบนนะครับ Direct Mount อันเมื่อกี้คือข้างบนและข้างล่าง แต่ Direct Mount นี่คือข้างหน้าและข้างหลังก็จะอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าจะใช้รหัสว่า อาร์ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับ ส่วนด้านหลังจะใช้รหัสว่า อาร์ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ อาร์ เอส นะครับ ข้อแตกต่างก็คือตัว ตัวเบรกเนี่ยจะมีกำลังสปริงที่ต่างกันนะครับ แรงสปริงสอง สองหน้าหลังเนี่ยจะต่างกัน รวมถึงตัวผ้าเบรกที่จะกลับด้านมาคนละด้านนะครับ ฉะนั้นแล้วตัวเบรก Direct Mount อาร์ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ อาร์ เอส เนี่ยหน้ากับหลังจะเป็นคนละตัวกันนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ ส่วน Direct Mount มันก็มีข้อดีครับ ทำให้รถสมัยใหม่นิยมใช้กันก็คือตัวเบรก Direct Mount เนี่ยให้กำลังเบรกที่ดีกว่าเบรกแบบเก่านะครับ เอ่อส่วนวิธีการเลือกเบรกเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเฟรมของลูกค้าว่ารองรับเบรกแบบไหนเป็นเฟรมที่ต้องใช้เบรกแบบไหนนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเอ่อ unbox สั้นๆ เกี่ยวกับตัว Ultegra ตัวใหม่นะครับ r แปดพัน นะครับ มีอะไรเปลี่ยนไป มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเข้ามานะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Group Set Ultegra นะครับ สามร้อย ชุดแรกก็จะแถมฟรีหมวกแก๊ป Shimano นะครับ ลิขสิทธิ์แท้นะครับ สามร้อย ชุดแรกเท่านั้นนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจ Group Set Ultegra สิบเอ็ด Speed r แปดพัน ตัวใหม่เนี่ย ก็สามารถติดต่อได้ที่โปรไบค์ทั้งสองสาขา ทั้งสวนลุมแล้วก็พระรามสามรวมถึงตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้คลิปรีวิวหรือ unbox สั้นๆของเราก็จบไปแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้กับพวกเราด้วย เราจะมีสินค้าใหม่ๆ รีวิวสินค้าใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ